เอาละครับเราจะมาตกปลากันนะครับเพื่อนๆเตรียมตัวนะครับเหวี่ยงเบ็ด เตรียมตัวอู้ชไป ดูนะครับว่าเราจะได้ปลาตัวไหนครับปลาตัวแรกที่เราจะได้ในวันนี้คือปลาอะไร โอ้เราได้ปลาแล้วครับโอ้ เป็นปลามังกรนะ แรงมันเยอะมากเลยนะครับปลามังกรครับโอ้ยปลามังกรครับ เยอะมันขึ้นมาเยอะมันขึ้นมาโอ้ยโอ้ยมันติดไอ้นี่มาด้วยโอ้ยมันติดปลาหมึกยักษ์นะครับปลาหมึกยักษ์หัวหลุดมาเลยนี่ได้แล้วนะครับกับเจ้า ปลามังกรตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม นะครับเตรียมตัวนะครับ จะตกปลาตัวถัดไปจะได้ปลาอะไร เหวี่ยงเบ็ดมาเลย มาแล้วครับเฮ้ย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 เราเหวี่ยงเบ็ดไปปุ๊บเราติดมาเลยนะครับ ติดเจ้าตัว อะไรเอ่ยเออเราได้สองตัวเลยนะครับโอ้โหเป็นตัวจิ๋วนะครับ
ได้สองตัว
นี่เป็นเจ้าม้าน้ำกับเจ้าเต่า เต่าตัวเล็กจิ๋วนั่นเองนี่ น้ำถัดมาขออีกหนึ่งตัวละกันครับวันนี้เราจะเอาไปย่างกินกันนะครับ เราจะได้เป็นปลาอะไร เหวี่ยงไปไป เฮ้ยนี่ไอตัวนี้ตัวใหญ่ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราได้เต่าทองเอ้ยไม่ใช่ปลาทองยักษ์นะครับเยอะมาครับเยอะมาครับหมุนหมุนหมุน เยอะมานะครับโอ้ยโอ้ยแต่ปลาทองยักษ์มันดิ้นดีจริงๆเลยนะครับเยอะมาครับโอ้เยอะเราได้มันมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ อ่าแถมอีกตัวหนึ่งดีกว่า เอาตัวไหนดี ไปเออมาแล้วครับเต่ายักษ์เต่ายักษ์เต่ายักษ์อันนี้ครับเป็นอาจจะเป็นแม่ของไอ้เจ้าเต่าตัวเมื่อกี้นี้แน่ๆเลย เย้ นี่ครับที่เราตกได้กัน